สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าแม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 4 เดือนมีนาคมปี 2564 แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดผันผวนตามการจ้างงานภาคเอกชนอย่างไรก็ตามนะคะยังต้องระวังแรงเทขายเนื่องจากราคาทองคำทางเทคนิคยังเคลื่อนไหวในทิศทางขาลงโดยจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่ 1,720 ดอลลาร์ หากสามารถผ่านลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,700 ดอลลาร์ขณะที่มีแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่ 1,760 ดอลลาร์หากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่ 1,780 ดอลลาร์สำหรับโกออนไลน์นะคะจะมีแนวรับอยู่ที่ 1,722 ดอลลาร์และแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ 1,762 ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนนะคะแนะนำให้เล่นเข้าไวนะคะแล้วก็ออกให้ไวนะคะสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 4 เดือนมีนาคมปี 2564 อ้างอิงราคาของวันที่ 3 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 2 นะคะเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 4 เดือนมีนาคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 24,750 บาทขายออก 24,850 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,301 บาท 48 สตางค์ขายออก 25,350 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 3 เดือนมีนาคมปี 2564 ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 4 เดือนมีนาคมปี 2564 แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะและตลอดทั้งวันนะคะแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตเป็นช่วงๆตลอดทั้งวันยังไงนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ